คุณผู้ชมครับก่อนที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการเรียนการสอนทำอาหารสำหรับเด็กๆเนี่ยนะครับจะมีความสนุกสนานมากน้อยแค่ไหนเนี่ยมาทำความรู้จักแล้วก็มาดูหน้าตาของอุปกรณ์ที่ก็บอกว่าทำมาสำหรับเด็กโดยเฉพาะเลยนะฮะต้องให้คุณแหม่มอธิบายนิดนึงนะฮะว่าอุปกรณ์ที่เตรียมมาไว้ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ให้เด็กๆได้เรียนรู้ในการทำอาหารแต่ว่าเป็นอุปกรณ์สำหรับเด็กโดยเฉพาะเหรอฮะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้มาจากไหนเป็นอะไรกันบ้างครับ
ก็ถ้าบางส่วนคือเราจะนำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะคะแต่ว่าถ้าของที่หาในเมืองไทยได้อย่างเช่นแบบว่า
อืม
rolling pin อันเล็กอะไรเงี้ยก็คือจะซื้อในนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างแบบตะหลิวถ้าเกิดดูเนี่ยมันจะเป็นอ่าไซส์เล็กอะค่ะ
อืม ครับ เหมือนย่อส่วนลงมาจากของผู้ใหญ่
ใช่เป็นไซส์เล็กกว่าปกติแล้วก็น้ำหนักเบาคือจับถนัดมือค่ะลองถ้าเกิดลองถือดูจะเห็นว่า
อืม โอ้เบาเบา
มันจะเบากว่าใช่แต่ว่าด้วยวัสดุมันจะเป็นแบบของที่แบบคุณภาพจริงๆ
ฮะ ทำได้จริงไม่มีอันตราย
ใช่ใช่ค่ะก็คือแบบผัดทอดอะไรได้เลยอะค่ะ
อืม อืม
อือฮึ
ฮะ
ค่ะแล้วก็
ต่างๆเหล่านี้เราต้องนำเข้ามาไหมหรือว่าต้องสั่งทำเป็นพิเศษไว้ไงฮะ
เอ่อนำเข้ามาค่ะมีส่วนหนึ่งที่แบบเป็นเซตของญี่ปุ่นนะคะอย่างพวกเอ่อที่หนีบอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะหนีบง่ายกว่าอะไรเงี้ยค่ะเออมันจะเป็นเซตญี่ปุ่นเลยแต่ว่า
อืม
ถ้าอย่างมีดนี้ก็คือจะซื้อมาจากเอ่อมันเป็นของสวิสอะค่ะอันนี้ก็จะมีคนไทยนำเข้ามาอยู่แล้ว
ครับ อ๋อต่างจากมีดปกติยังไงฮะเพราะเด็กอยู่กับมีดเนี่ยอันตรายมากนะฮะ
ค่ะ ใช่อันนี้มีดมันจะเขาเหมือนดีไซน์มาเพื่อที่แบบเด็กจะจับถนัดมือแล้วก็ด้วยรูปแบบมันก็จะดูเด็กๆอยู่แล้วค่ะอ่าแต่ว่าเวลาตัดเนื้อตัดผักทำทุกอย่างคือมันจะตัดง่ายตัดออกแน่ๆแต่ว่าคือมันไม่บาดแน่ๆค่ะไม่บาดมือ
อืม อืม อ๋อไม่บาดมือแน่นอนแต่สามารถตัดเอ่ออย่างอื่นได้หมด
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อฮะ
อืม ค่ะ
คืออุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ถ้าเกิดว่าพูดถึงว่าในอนาคตถ้ามันขยับขยายสถานที่ออกไปก็ต้องนำเข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
เอ่อจริงๆแล้วก็นำเข้ามาค่อนข้างราคาค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ
อืม
เราก็เลยยังคิดเองกันอยู่ว่าถ้าเป็นไปได้แล้วในอนาคตไม่รู้ว่านั้นแค่ไหนถ้าทำเองได้ก็อาจจะทำเอง
ครับ
ค่ะ
แล้วอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆที่เป็นอุปกรณ์สำหรับทำครัวล่ะครับอันนี้เป็นไงครับ
ก็ถ้าถ้าพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างอื่นก็คือใช้ปกติที่มีอยู่แล้วในบ้านเราที่เขาแบบมีขายทั่วไปอยู่แล้วค่ะเตาอะไรเพราะว่าเป็นผู้ใหญ่เอาเข้าไปอบให้อยู่แล้ว
อืม ครับ อืมผู้ใหญ่ก็เป็นคนอาจารย์ก็เป็นคนหยิบเข้าไปใส่เตาอบหยิบเข้าหยิบออก่อะไรร้อนๆอันตรายเนี่ยไม่ไม่ให้เด็กแตะอยู่แล้ว
ใช ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับๆเอาละครับพอจะเห็นภาพนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยทีมงานของเราไปเก็บภาพบรรยากาศมานะครับว่าเด็กๆเนี่ยเวลาเขาอยู่กับการเรียนทำอาหารเนี่ยเขาสนุกมากน้อยแค่ไหนกันบ้างไปชมกันดูครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าธุรกิจ เอส เอ็ม อี อีกหนึ่งธุรกิจที่เรามานำเสนอกันในวันนี้ก็คือการสอนอาหารสำหรับเด็กนั่นเองครับสำหรับที่นี่ฮะสถาบันสอนทำอาหารนะครับ A Little Something ครับซึ่งคุณแหม่มก็บอกว่าแรงบันดาลใจเนี่ยไม่มีอะไรมากมายเลยนะฮะเพียงแค่ไปเดินนิทรรศการนิทรรศการหนึ่งในญี่ปุ่น แล้วก็ไปเห็นอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้สำหรับเด็กเนี่ยก็เลยเกิดแรงบันดาลใจว่าเอ๊ะถ้ากลับมาบ้านเราเนี่ยจะสามารถต่อยอดพัฒนาแล้วก็ทำเป็นธุรกิจได้หรือไม่ท้ายสุดเธอก็ทำได้จริงๆแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะครับท้ายสุดครับคุณแหม่มครับฝากนิดหนึ่งเผื่อว่าหลายคนที่สนใจเกี่ยวกับธุรกิจประเภทนี้ หรือว่าอยากจะส่งมอบแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนที่ยังคงควานหาอยู่นะว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับอาชีพอะไรเนี่ยฝากนิดนึงฮะ
เอ่อก็คือจริงๆแล้วเรื่องทำธุรกิจอะค่ะคือเหมือนแบบถ้าสมมติว่าเรารู้ว่าเราชอบอะไรแล้วแล้วเราแบบเจอสิ่งที่แบบ เอ๊ะเห็นแล้วเราแบบมีความคิดขึ้นมานิดนึงว่าเฮ้ยมันอาจจะทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมอะไรเงี้ยคือก็อยากให้แบบลงมือทำเลยค่ะคืออย่าไปรอแบบว่าเหมือนคนอาจจะแบบมีความลังเลอะค่ะเหมือนแบบคิดคิดว่าแบบไอเดียตัวเองดีแล้วแต่ก็ยังแบบไม่แน่ใจแล้วก็เหมือนเอ้ยอย่าเพิ่งเอาไว้ก่อนเถอะ
ครับ อืม อืม
พอมาถึงวันหนึ่งเราจะเห็นแล้วว่ามีคนอื่นเอาไปทำแล้ว
ครับ
เราก็จะรู้สึกว่าวันนั้นน่าจะทำเนอะอะไรเงี้ยค่ะคือแบบอยากให้คิดแล้วทำเลยมากกว่าค่ะ
อืม อืม ครับ แล้วก็ฝากอะไรเกี่ยวกับตัวสถาบัน A Little Something ไหมฮะ
เอ่อก็คือถ้าสมมติว่าพ่อแม่ผู้ปกครองอะไรเงี้ยคืออยากให้แบบเราลูกมาลองเรียนดูอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็แบบพาเข้ามาลองได้ค่ะแล้วก็คือเหมือนแบบไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเด็กอันไหนก็ตามไม่ใช่แค่อันเนี้ยค่ะคือแบบว่าอยากให้เด็กเขาชอบสิ่งที่เขาทำจริงๆคือแบบว่าไม่อยากให้ผู้ปกครองไปพุชเขาว่าเฮ้ยต้องทำแบบนี้แบบนี้เหมือนแบบ
ครับ อืม
ตารางชีวิตเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
คือเหมือนแบบว่าให้เขามีอิสระในในแบบการตัดสินใจในการคิดว่าเขาอยากทำอะไรเขาชอบอะไรค่ะ
อืม วันนี้ทางรายการ SME Academy ต้องขอขอบพระคุณนะคุณแหม่มวรังคณาการจนะชูศักดิ์นะที่มาแบ่งปันไอเดียและก็แนวคิดในการประกอบธุรกิจกับเรานะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแนะนำติชมรายการ SME Academy ก็ส่งกันมาได้นะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับรายการ SME Academy และผมสถาพรเรียป่าครับพบกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์นะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาครับทาง เอ แบค Channel วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ